สวัสดีครับ คุณพี่อภิวัฒน์นะครับ ก็งานที่สั่งประกอบเสร็จแล้วนะครับ ชุด ATS นะครับ สลับไฟนะครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ ของมิเตอร์ TOD แล้วก็ TOU นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์คร่าวๆกันเลยครับเนาะจะมี magnetic ตัวนี้นะครับ ใช้ควบคุมนะครับเป็นสะพานไฟฝั่งมิเตอร์ TOU magnetic ตัวนี้นะครับ ใช้ควบคุมไฟ นะครับหรือเป็นสะพานไฟของมิเตอร์ TOD นะครับ มี timer หน่วงเวลา 2 ตัวนะครับ นะตัวนี้ใช้คุมตัว magnetic นะครับฝั่ง TOU ส่วนอันนี้ใช้คุม magnetic ฝั่ง TOD นะครับ ให้มันทำงาน overlap กันนะครับ มีรีเลย์3ตัวนะครับ แล้วก็มี timer ตั้งเวลานะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของสวิตช์หน้าตู้นะครับ auto off manual นะครับ ไฟแสดงสีส้มนะครับ สีเหลืองนะครับ แสดงสถานะการใช้ไฟนะครับ ฝั่งมิเตอร์ TOD ถ้าเกิดไฟสีเขียวขึ้นนะครับ แสดงการใช้ไฟฝั่งมิเตอร์ TOU นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับแบบ manual ให้ดูนะครับ นี่ฮะมันจะทำงาน overlap กันประมาณ 5 วินะครับ หลังจากนั้นตัวนี้จะดับนะครับ ดับละ ไปใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับวันกรณีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เราสามารถมาบิดสวิตช์หน้าตู้ เช่น วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ ครับ เช่น วันพ่อวันแม่ นะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่10วันเฉลิมพระชนมพรรษาราชินีรัชกาลที่10อย่างเงี้ยครับ เราก็จะไปบิดสวิตช์หน้าตู้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ แต่ถ้าเราทำงานปกตินะครับ ตัวนี้มันต้องอยู่ที่ auto นะครับ เพื่อให้ตัว timer นะครับ เป็นตัวควบคุมวงจรนะครับ เป็นตัวควบคุมวงจร โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องต่อไฟนะครับ ช่อง L1 N1 นะครับ ผมเขียนไว้ให้แล้วนะครับ เป็นมิเตอร์ TOU นะครับ ช่อง L2 N2 ต่อมิเตอร์ TOD นะครับ L3 N3 คือต่อไปใช้งานนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสั่งงานให้ดูนะครับ กรณีที่สวิตช์เราอยู่ที่ตัว auto นะครับ ตัว timer นะครับ จะเป็นตัวสั่งให้ไฟเราสลับนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มัน on นะครับ พอมัน on ปุ๊บเนี่ย ตัว magnetic เนี่ยจะทำงานพร้อมกันประมาณ 5 วิ นะครับ ตัวรีเลย์ก็จะสั่งงานนะครับ ก็ตัว magnetic TOD ก็จะคลายออกนะครับ แล้วก็มาใช้ไฟจาก TOU เพราะว่าตัว timer ที่เราตั้งเวลาไว้เนี่ยสั่ง on ให้ระบบไปใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU ครับผมโอเคนะฮะ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ เวลาที่ทำการสลับนะครับ มันจะไม่มีเลยนะครับ เรื่องของ อาการไฟกระพริบหรือการขาดช่วงของวงจรไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การใช้งานแล้วจะมีปัญหานะครับกับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ บอกได้เลยครับ ไม่มีแน่นอนครับวงจรนี้นะครับ แต่มันมีข้อแม้นะครับมิเตอร์ TOU กับมิเตอร์ TOD ของพี่นะครับ ไฟมันต้องเป็นเฟสเดียวกัน พูดง่ายๆมันต้อง มาจากหม้อแปลงหม้อชุดเดียวกันนะครับ นะฮะโอเคนะฮะก็ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องต่อไฟนะครับไปใช้งาน ในที่นี้ผมจำลองเป็นหลอดไฟนะครับเดี๋ยวผมสลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราสังเกตที่หลอดไฟนะครับ ทำงานละนะ magnetic จะทำงานพร้อมกัน2ตัวนะครับ ประมาณ5วินะครับ timer หน่วงเวลาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ จะคลายตัวที่เราไม่ต้องการใช้ นะครับเห็นนะ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับชุดนี้คุณพี่ ใช้ magnetic T35 นะครับก็ทนกระแสต่อเนื่องประมาณ40แอมป์นะครับ แล้วก็ ใช้ตัว timer เป็นตัวตั้งเวลานะครับมีสวิตช์หน้าตู้นะครับเป็นตัว ปิดนะครับ ถ้าเราจะ ใช้ manual นะครับกรณีวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้ครับผม นะ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะ นะเวลาไปใช้นะครับตรงนี้ต้องอยู่ที่โหมด auto นะครับ เนี่ยเราไปที่ on แล้วก็มาที่ auto นะครับ นี่ครับ TOU กรณีกลับมาที่ timer นะครับตอนนี้ timer ไม่สั่งงานนะครับ timer ไฟไม่ขึ้น มันก็จะสลับมาที่ไฟ TOD นะครับ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามทักทายเข้ามาได้นะครับ นะประกอบตามความต้องการของพี่นะครับ ถ้าบ้านมีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ลงมิเตอร์ TOU อยากจะ เอาไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับไปใช้ช่วงใน off ในช่วงของ off peak นะครับนะสนใจสอบถามเข้ามาได้ตัว ATS นะครับทำเป็น2วงจรนะครับเป็นวงจรแบบมิเตอร์เฟสเดียวกันกับคนละเฟสนะครับถ้าเป็นคนละเฟสนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องของการไฟชนกันนะครับเพราะว่าวงจรที่ผมทำมันจะมี ผมจะใช้ วงจร interlock เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ magnetic จะทำงานพร้อมกันไม่มีเลยนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งทำงานอีกตัวหนึ่งจะไม่ทำงานเด็ดขาดครับผมเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> เรื่องของไฟชนกันแต่ถ้าเกิดเป็นวงจรแบบไฟเฟสเดียวกันแบบตู้นี้นะครับที่ผมทำให้คุณพี่เขาเนี่ย นะก็จะดีตรงที่ว่าเวลาสลับไฟจะไม่กระพริบนะครับ แล้วก็จะไม่มีปัญหาหรือไม่ต้องกังวลเลยนะครับเกี่ยวกับเครื่องอุปกรณ์ไฟการใช้ไฟฟ้าของเรานะครับนะก็สนใจสอบถามได้นะครับช่างเอ็มนะครับเบอร์โทร 0865175083 นะครับหรือ LINE ID นะครับนะเบอร์ 0865175083 เช่นกันนะครับ Theerasak DIY นะครับ นะก็ลองค้นหาดูนะครับใน YouTube นะครับ ก็ชื่อช่องนะครับ Theerasak DIY นะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับตอนนี้ก็สมาชิกที่ติดตามก็มีอยู่ประมาณสัก600กว่าท่านนะครับก็ อยากจะผลักดันให้มันได้สัก 1,000 นะครับเราจะได้ลง โฆษณานะครับลงรูปภาพแล้วก็โพสต์นะครับผ่านเฟซผ่าน YouTube ได้นะครับปกติเพราะว่า Facebook ผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์นะครับแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับก็อย่างมากก็จะลงในกลุ่มต่างๆนะครับ เนาะก็ยังไงก็รบกวนนะครับนะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อที่จะได้มีการนำเสนอผลงานนะครับ แล้วก็ ให้สมาชิกได้เห็นนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เอาไปดูนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับนะ มีหลายท่านนะครับที่ สอบถามมานะครับ ขอวงจร ATS นะครับ เอาไปใช้กับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ผมมีเขียนไว้อยู่ผมให้เลยนะครับนะเพราะว่าเราก็แบ่งปันความรู้กันด้วยนะครับ ที่พอมีความรู้พื้นฐานด้าน ไฟฟ้านะครับ ก็ได้วงจรไปก็เอาไปประกอบใช้เองได้นะครับ บางท่านก็ ขอวงจรตัวนี้มานะครับ แต่ตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เขียนไว้เลยนะ แล้วก็มันเป็นวงจรที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เวลาไปต่อเองก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ก็ไม่ได้ทำไว้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นตัว ATS นะครับ ที่ใช้สลับนะครับ ระหว่างโซลาร์เซลล์กับ ไฟบ้านเนี่ย ผมทำไว้นะครับ แล้วว่ามันเป็นวงจรที่ไม่ซับซ้อนนะครับ เป็นวงจรที่มี interlock นะครับ เวลาเอาไปใช้มันก็จะปลอดภัยนะครับนะยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับนะจะสั่งงานด้วย Wi-Fi นู่นนี่นั่นนะ งานค้างก็มีนะครับนะงานค้างก็มีนะฮะ งานค้างเยอะแยะเลยครับ ทำทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ก็ปกติผมก็จะทำงานประจำด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับเลิกงานมาครับเลิกงานมาทุ่มกว่าทุ่มครึ่ง ก็มาทำคลิปให้คุณพี่เขานะเพื่อที่จะส่งงานเขาพรุ่งนี้นะครับนะสนใจก็สอบถามได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผม ลงช่องทางติดต่อไว้ใน คำบรรยายใต้คลิปนะครับนะก็สวัสดีครับ